สวัสดีครับวันนี้นะครับ Kru New มาเสริมวิธีคิดนะครับในแบบฝึกหัดของพวนะครับในหน้า 82-85 เกี่ยวกับเรื่องของโจทย์บวกลบละคนนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็ให้หลักการนะครับในการที่ จะทำโจทย์เกี่ยวกับละคนนี้นะครับอาจจะมีมากกว่า1เครื่องหมายนะครับคุณครูให้แนวคิดว่า1ฮะทำในวงเล็บก่อนนะครับ1ก็คือนักเรียนต้องทำในวงเล็บก่อนนะวงเล็บนะครับ2นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เลขยกกำลังยกกำลัง ซึ่งนะครับเราก็ยังไม่เจอนะครับหรือรากนะฮะที่นักเรียนจะ ได้เจอเนี่ยจะต้องอาจจะเป็นระดับของป.6 หรือว่าระดับมัธยมนะฮะ3ก็คือให้ทำ อันนี้ให้หลักการทั้งหมดก่อนนะครับคูณกับหารเนาะ ก่อนบวกลบนะ ก่อนบวกลบ และถ้าเกิดว่านะครับ คูณหารเนี่ยมันมาในข้อเดียวกันนะครับเราจะทำจากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือจากด้านซ้ายมือไปขวามือนั่นเอง4นะครับถึงจะทำบวกกับลบเนาะ บวกกับลบ ถ้าบวกลบมาพร้อมกันก็ให้นักเรียนนั้นทำจากซ้ายไปขวานะครับ แต่ว่าโจทย์ของพวนั้นก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับง่ายๆเนาะก่อนอื่นครูให้นักเรียนนั้นนะครับทำใน วงเล็บก่อนนะครับวงเล็บก่อน นะฮะ เช่นตรงนี้ก็เนี่ย4บวก3ครับได้7 7ลบ5เหลือ2นะครับอันนี้ง่ายๆหลักการนะครับ ตรงนี้ก็เอา9บวก9ได้18เนาะ18ลบ18นะครับ0นะครับทำในวงเล็บก่อนเลยทุกตัวเลยนะครับอันนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับคุณครูขอข้ามไปนะ ตรงนี้นะครับการบวกลบที่เป็นลักษณะของ3ตัวนะครับก็คือจะเน้นว่าต้องทำในวงเล็บก่อนสังเกตนะฮะตรงนี้คือวงเล็บ อันนี้คือในวงเล็บ ทำเสร็จได้เท่าไหร่นะเก็บไว้ก่อนนะแล้วมาดูโจทย์นะครับเอาตัวตั้งเนี่ยตั้งขึ้นมาครับตั้งใหม่นะ ตั้งใหม่แล้วก็ลบเอาตรงนี้ ใส่ตรงนี้ นะฮะ ลบกันแล้วก็ตอบนะครับ มาดูกันของเรานะครับ ก็ข้อที่1ฮะ ข้อนี้ครับสังเกตฮะเนี่ยทำในวงเล็บก่อน นี่ฮะวงเล็บของเรานะครับ มาใส่ในนี้ครับทำในนี้ ได้เท่าไหร่เก็บอันนี้เก็บก่อน เราก็เอาตัวนี้ตั้งครับกลับมานี้ แล้วเอาตัวที่เราเก็บไว้เนี่ยมาใส่ตรงนี้ ครับ เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบเนาะลบกันนะได้ตัวนี้มา ต่อไปนะครับ ในหน้านะครับ ที่84เนาะอันนี้ก็ทำในวงเล็บก่อนนะอันนี้สังเกตครับ อันนี้คือวงเล็บ คำตอบอันนี้เก็บครับเก็บก่อน เอานี้ขึ้นมา แล้วก็เอาที่เก็บมาไว้ตรงนี้ ลบกันได้เท่าไหร่นะครับเขียนเลขไทยด้วยนะ ต่อไปข้อที่3ครับก็หลักการก็เช่นเดิมนะครับก็คือให้นักเรียนนั้นนะครับ ทำในวงเล็บก่อนอันนี้วงเล็บอยู่หน้านะสบายสบาย เสร็จครับวงเล็บอยู่หน้าเนี่ยแล้วมันต่อด้วยการบวกอันนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่าการบวกมีสมบัติการสลับที่เนาะนักเรียนก็เอาตัวนี้มาได้เลย นะครับ ตอบได้เลยครับ ข้อนี้วงเล็บอยู่หน้าเช่นกันสบายๆนะฮะนี่ ได้เท่าไหร่เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบนะครับ ได้เลย แล้วก็ตอบให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูหน้า 85 ของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวนอนนะครับ อยู่ในรูปของการหาตัวไม่ทราบค่านะครับคือตัวนอนหนู วิธีการนะครับก็ทำในวงเล็บก่อนแต่เป็นแนวนอนแต่นักเรียนแอบไปทำในแนวตั้งได้ไหม ได้เช่นกันนะครับ และนักเรียนก็นะครับมาบวกกับ 15,000 เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับตอบ 600,000 เนาะดังนั้นอย่าลืมนะครับขั้นตอนตรงนี้อาจจะมีคำว่าดังนั้นนะครับสรุปด้วยนะครับ ข้อที่2ครับผมหาตัวทอถุง นะครับ มีค่าเท่าไหร่นะฮะ ก็หลักการคือทำในวงเล็บก่อน ทำเสร็จก็ลบตรงนี้ออกเห็นไหมฮะนี่ฮะ ข้อที่3ครับนี่ทอธง นะครับทำในวงเล็บก่อนทำตรงนี้ก่อน ได้เท่าไหร่เก็บไว้ สุดท้ายเอา6ล้านตัวนี้ลูกมานี่ฮะเอาที่เราได้นี้3ล้านเนี่ยมาใส่ตรงนี้ ลบกันเรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะฮะตัวไม่ทราบค่าตัวจอจานนะครับ ตัวจอจานมีค่าเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ ก็ทำในวงเล็บเรียบร้อยก่อนนะครับวงเล็บก็จะได้ตัวนี้มา 16,000 เรียนเอาจอจานตัวนี้ใช่ไหมครับทำให้จอจานอยู่โดดเดียวก็หาตัว 16,150 มาบวกกันทั้งสองข้าง เมื่อบวกทั้งสองข้างนะครับจอจานจะได้ 36,150 ตัวนี้หาตัว L นะครับทำในวงเล็บเสร็จก่อน วงเล็บได้ตัวนี้ ตัว L อยู่โดดเดียวนะครับก็เอา 209,000 นะครับ403 ตัวนี้นะครับลบด้วย 167,225 ครับได้ตัวนี้ออกมานะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการเสริมวิธีคิดนะครับในหน้า 82-85 นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูคลิปหน้ามาแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ